ดีครับผมผมเพชรพารวยสวัสดีที่สู้ผู้สุขคนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนา ปู่โคราชเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่โคราชวันจันทร์ที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเก้าพี่น้อง หลังรัฐบาลไทยออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สองทุ่มครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สองทุ่มครึ่ง มาเบิ่งผลเมื่อวันศุกร์พี่น้อง ดู เลขไหม หกบนหกล่าง หกแปดแล้วก็หกหก ดู หกตั้งว่าสี่ตัวพี่น้อง เมื่อวันพุธก็หกบนหกล่าง หกเก้าแล้วก็หกสี่ หกเก้าหกสี่พี่น้อง เมื่อวันพุธด้วยนี่ บัดนี้เมื่อวันศุกร์บัดนี้เห็นไหม หกบนหกล่างนะหกแปดหกแล้วก็หกหก เลขไหม ของปู่โคราชน่ะเลขวิ่งเข้าบนล่างนะพี่น้องนะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าบ่มีหกหก แล้วก็บ่มีหกแปดนี่ เลขวิ่งเข้าหกเข้าตัวเน้นอยู่ได้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งของปูเข้าตัวเน้นอยู่ถ้าเฮาโหลดเอานี่ก็คือ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง เอามาตามกันต่อวันจันทร์มื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่ง นะมาตามมาเบิ่งกันคือเก่าพี่น้อง โอ้กินกาแฟเริ่มกินน้ำ เริ่มน้ำชา กินกาแฟแล้วต้องกินน้ำชาพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ มีเนื้อตองดิ อันนี้แก้วน้ำชาที่พี่น้องนะ มันเป็นชาใบ นะ มันจางไปมันคือบ่ออกสี เพราะว่ามื้อนี้ รัฐบาลไทยออกก่อน เอฟ ซี เพิ่นก็สิเบิ่งแต่พู้นแหล้วเนาะพี่น้อง รัฐบาลไทยแล้วแล้วพุ่นล่ะเพิ่นจั่งสิ กลับเข้ามาเบิ่งเนาะ หลาตื่นแต่เช้าแท้ ลูกชายหลาตื่นแต่เช้าแท้เนาะ อืม วิ่งบนล่าง หลาลูกแต่เช้าล่ะ วิ่งเก้ากับศูนย์ ปูเน้นศูนย์นะพี่น้องเด้อ ปูเน้นศูนย์ หมดที่แล้วก็เข้าตัวเน้นเด้หกหากับหกเน้นหกเนี่ยเข้าตัวเน้นเด้ สี่แปด ห้าแปด หกแปดพี่น้องว่ามากระตัดเด้อ เพราะวันออกหกแปดไปละเมื่อวันศุกร์ วันศุกร์ออกหกแปด แปด หนาวหนาวยังมาเปิดแอร์อยู่บ้านนี่ พอหนาวด้วยนี่ สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าคู่คือเก่าล่ะพี่น้อง บ่เคยเปลี่ยนแปลงอิหยัง บ่เพิ่มบ่ลด เก้าคู่เหมือนเดิม ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์เน้นติดศูนย์หมดพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมกลับตัวนำเลยเด้อ เอาพี่น้องมาอ่านมาทวนกันลาวพัฒนาปู่โคราชวันจันทร์ที่สิบหกบุแรงสองทุ่มครึ่ง วิ่งบนล่างเก้ากับ ศูนย์ปูเน้นศูนย์ล่องเก้า ส่วนจับคู่เนี่ยก็คือ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ปูเน้นติดศูนย์พี่น้องสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์นี่ ตัวกันตัวร่องก็จะเริ่มพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดเอาไปพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับผ่านเนาะพี่น้อง ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง กราบขอบพระคุณปู่ โคราชหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา เอามันมาแห้งๆปังๆกันได้พี่น้องมาแรง สองต่อสองบนเลย สี่โมงแรงเอาไทยสองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาต่อพี่น้อง ขอให้โชคดี ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายที่เขามาเบิ่งที่กดไลค์กดแชร์ให้ สวัสดีครับผม